ชุมชนคนหางานสวัสดีค่ะ พื้นที่สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหางาน ไม่อยากพลาดงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารงานใหม่ๆจากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานบริการส่งเวชภัณฑ์ในโรงพยาบาลนะคะ ประจำโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ของบริษัท General Hospital Product จำกัดมหาชน รายละเอียดการรับสมัครงานไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท General Hospital Product จำกัดมหาชน เป็นบริษัทมหาชนที่มีความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน องค์การเภสัชกรรมนะคะ และบริษัทในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชการค่ะ เป็นผู้ผลิตน้ำยาปราศจากเชื้อและน้ำยาล้างไตค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานตำแหน่งพนักงานบริการส่งเวชภัณฑ์ในโรงพยาบาลนะคะ ประจำที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ จำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เป็นเพศชายค่ะ อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หรือ ปวช ขึ้นไปนะคะ ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วค่ะ มีความขยัน ซื่อสัตย์ อดทน และตรงต่อเวลาค่ะ หากมีประสบการณ์ในด้านการบริการมาก่อนนะคะ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ ลักษณะงานค่ะ เป็นการบริการจัดส่งยาและน้ำเกลือในพื้นที่โรงพยาบาลนะคะ ทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ สำหรับสวัสดิการที่จะได้รับค่ะ มีประกันสังคม มีค่าครองชีพนะคะ แล้วก็มีค่าอาหารให้ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่คุณกาญจนาค่ะ เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หมายเลขต่อค่ะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง หรือที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สาม หก ค่ะ งานนี้ต้องการพนักงานด่วนเลยนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อไปที่คุณกาญจนาค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ